วันนี้ก็ได้เข้าสวนมาตัดต้นชมพู่ค่ะเพื่อนๆ ชมพู่มันจะเป็นชมพู่แดง แต่ปลูกแล้วมันไม่แดงอย่างที่ว่า มันได้พันธุ์มามันก็กลายพันธุ์เนาะแล้วก็จะตัดมันสูง ต้นมันใหญ่มากเลยนะ ต้นมันใหญ่มาก แล้วจะตัดชมพู่ลงมา เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆเดินในสวนว่า เราเดินในสวนเราได้เจออะไรบ้างในเกษตรผสมผสานไปตัดก่อนค่ะ ไม่เหมือนกันเนาะวันนี้ก็พาเพื่อนเข้ามาทำงานใน สวนเกษตรนะสวนเกษตรของ มาดูมาชมนะคะเพื่อนๆ มาดูมาชมวันนี้ก็ ให้เพื่อนดูว่า ไอ้ชมพู่แดงอะนะเพื่อนๆชมพู่แดงเนาะ เอามาปลูก มันกลายพันธุ์นะทำไมมันกลายพันธุ์มันไม่แดงอะมันไม่แดงเพราะว่า แล้วก็จะตัดคิดว่าจะตัดกิ่งมันนะวันนี้อ่ะ จะตัดกิ่งมันว่ามันสูงค่ะ มันปลูกไว้มันปลูกหลายปีแล้วมันก็สูงเนาะ มันสูงชมพู่มันเป็นชมพู่ที่ ถ้ามันสูงมันก็เก็บยากแล้วก็มันก็จะต้นใหญ่ไปเรื่อยๆกะว่าจะตัดวันนี้ ในตัวเองว่าจะตัดนะวันนี้คิดว่าจะตัด มาวันนี้ก็เนี่ยมาตัด เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันเราอยู่ในสวนก็จะแต่งกิ่งต้นไม้ตัดต้นไม้เนี่ย วันนี้ก็จะตัดชมพู่ต้นนี้ จะตัดเอามันลงมาค่ะ เพราะว่าการที่เราตัดเนี่ย เราต้องตัดให้มันแตกก่อนเนาะตัวนี้มันแตกขึ้นมาแล้ว ตัดปีที่แล้ว แต่ต้นใหญ่เนี่ยเราก็จะตัดอยู่ประมาณนี้ วันนี้จะตัดนะคะเพื่อนๆนี่ จะแต่งกิ่ง นี่เข้ามาดูสวนเกษตรว่ามันเกิด อะไรได้บ้างเนาะ ก็แนะนำว่าปลูกผลไม้ ผสมไปเนาะปลูกกล้วยก็ได้กล้วยนี่กล้วยต้นนี้ก็เป็นกล้วย อันนี้นะคะเพื่อนๆนี่จะเป็นกล้วยไข่ ถ้าเป็นกล้วยไข่ปลูกกับต้นทุเรียนนี้ไม่มีปัญหานะ ถ้าอย่าไปเอากล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ารากมันเยอะโคนมันเยอะมันจะทำให้ มีผลกระทบกับต้นทุเรียนเรานะถ้าปลูกเป็นพี่เลี้ยงกันมันจะเลี้ยงกันไปเองเนาะ โอ้ทุเรียนวันนี้ก็โอเคโอเค ถือว่าโอเคหลังจากใส่โพลีดานไป ต้องใส่โพลีดานในโคนมันด้วยนะคะ นี่เขาเรียกว่าเกษตรผสมผสานมันก็คือผสมเข้าไปใน ต้นไม้ละหลายชนิด ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงกันนี่ก็คือต้นทุเรียนใช่ไหมแล้วก็ต้นชมพู่แต่ว่าวันนี้จะตัดต้นชมพู่นะ เรียบร้อย ตัดเรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> เรียบร้อยแล้ว เอาจริงๆเข้าเราก็จะตัด สับปะรดอร่อยนะคะ เพื่อนๆเคยกินหรือยัง นี่ลูกหนึ่ง ตอนแรกเป็นชมพู่แดงมันไม่แดง ตัดซะเลย ตัดแล้วก็ตัดเอาลูกมันไปตำส้มตำ ทำงานของหลายๆคนเนาะ แต่ละคนก็ทำงานไม่เหมือนกันเนาะ เพื่อนแดง อันนั้นก็ต้นอ้อยเนาะ ต้นอ้อยที่ปลูกปนๆกันไปนะ วันหนึ่งเราอยากได้อ้อยเอาไปทำ ต้มอาหาร ทำอาหารน่ะ อ้อยมันก็จะหวานเนาะ เราจะเอาอ้อยนี้แหละไปแทนน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ นี่วันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้ ให้เพื่อนดูชมบรรยากาศในสวนเนาะ สวนเกษตรผสมผสานของแม่ลูกสี่เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ย สงสารน้องนะคะ สงสารน้อง น้องกำลังเกิดนี่ นี่น้องกำลังเกิด กินนมแม่อยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ให้อาหารนะ